นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ211 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน211ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะชาวบ้านเร่งถอนหอมแดงออกขายก่อนที่ราคาจะตกต่ำกว่าปัจจุบันค่ะ เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2565 ค่ะที่ทุ่งนาบ้านยางชุมน้อยหมู่ 5 ตำบลยางชุมน้อย อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนายสุรกิจบุษบง อายุ 59 ปี เกษตรกรเจ้าของแปลงหอมแดงชาวอำเภอยางชุมน้อยนำเพื่อนบ้านจำนวน 20 คน ช่วยกันถอนหอมแดงหรือกู้หอมเพื่อส่งขายให้แม่ค้าที่มารับซื้อถึงแปลงปลูกหอมแดงเจ้าของแปลงหอมต้องจ่ายค่าจ้างให้เพื่อนบ้านที่มาช่วยถอนหอมคนละ 300 บาทต่อครึ่งวัน นายสุรกิจบุษบงเจ้าของแปลงหอมเปิดเผยค่ะว่าแปลงนี้ตนปลูกหอมแดง4 ไร่ปีนี้ผลผลิตไม่ดีเนื่องจากอากาศไม่เป็นใจหอมแดงจะชอบอากาศเย็นถ้าอากาศหนาวเย็นหอมจะสวยหัวใหญ่ได้น้ำหนักแต่ปีนี้พอปลูกหอมลงไปก็มีฝนตกต่อเนื่องทำให้มีเชื้อโรคใบแดงผลผลิตจึงลดลงกว่าปีก่อนๆปีนี้ต้นหอมสวยแต่ระบบรากไม่ดีหอมจึงไม่มีน้ำหนักหอมของตนถือว่าดีกว่าของเกษตรกรรายอื่นอย่างแปลงที่อยู่ติดกันหอมเสียหายหมดใบไม่มีแทบจะเก็บขายไม่ได้เลยเป็นเพราะการดูแลไม่ดีพอช่วงนี้ต้องรีบเก็บหอมออกขายเพราะถ้ารอนานไปราคาจะถูกลงเรื่อยๆซึ่งนางสาววิมลรัตน์อ่อนอกเกษตรกรอำเภอยางชุมน้อยกล่าวว่าพืชเศรษฐกิจของอำเภอยางชุมน้อยคือหอมแดงปีนี้พื้นที่ที่คาดการว่าเกษตรกรจะปลูกหอมแดงอยู่ที่เกือบ 10,000 ไร่มีเกษตรกรปลูกหอมแดงอยู่ 3,000 กว่ารายซึ่งปีนี้มีพื้นที่ปลูกหอมแดงมากกว่าปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้ผลผลิตไม่ดีเนื่องจากสภาพอากาศช่วงที่เกษตรกรปลูกหอมก็มีฝนตกลงมาทำให้หอมแดงไม่งอกงามเวลานี้หอมแดงออกสู่ตลาดแล้วเกษตรกรเก็บเกี่ยวไปแล้ว 12,000 ตันผลผลิตออกสู่ตลาดช่วงกลางเดือนธันวาคมไปจนถึงราวกลางเดือนมกราคมคาดว่าจะมีหอมแดงออกสู่ตลาดอีกประมาณ 22,000 ตัน รวมแล้วปีนี้เกษตรกรชาวอำเภอยางชุมน้อย จะมีรายได้จากการขายหอมแดงรวมอยู่ที่ประมาณ 510 ล้านบาท ด้านนางพยอมรือชาอายุ 58 ปี แม่ค้าชาวอำเภอยางชุมน้อย ที่มารับซื้อหอมแดงกล่าวว่า วันนี้ซื้อหอมสดอยู่ที่กิโลกรัมละ 14 บาท ช่วงต้นปีซื้ออยู่ที่ 20 กว่าบาทถึง 30 บาทอยู่ที่เกรดหอม ถ้าหอมหัวใหญ่น้ำหนักดีหัวเท่ากันก็ได้ราคาดี มาช่วงนี้ราคาหอมแดงในตลาดลดลง แม่ค้าซื้อจากเกษตรกรก็ซื้อราคาลดลงตามตลาด เราคนบ้านเดียวกันพยายามที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้มาก จะไม่เอาเปรียบเกษตรกรเขามีต้นทุนสูงค่ะ พระอาจารย์โชติเมตตามอบเงินช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านหลังถูกไฟเผาบ้านวอดสองหลังไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่บ้านเลขที่ 74 และบ้านเลขที่ 74/1 บ้านยางหมู่ที่ 6 ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษพระครูวินัยทรศักดิ์มนตรีประภัสโร หรือพระอาจารย์โชติเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม ประธานสวนพุทธธรรมนำไทยพาใจเป็นสุข ในพระสังฆราชูปถัมภ์บ้านหนองแคน ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษมอบเงินจำนวน 14,000 บาท ที่คณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันบริจาคช่วยเหลือครอบครัว ของนายศักดิ์ชัยชัยสารผู้ใหญ่บ้านยางหมู่ที่ 6 หลังประสบเหตุอัคคีภัยไฟไหม้บ้านวอดทั้งสองหลัง ทั้งนี้เหตุเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา เวลาประมาณ 14 นาฬิกาได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านและที่ทำการผู้ใหญ่บ้านของนายศักดิ์ชัยชัยสารโดยต้นเพลิงมาจากบ้านเลขที่ 74/1 และลุกลามมายังบ้านหลังที่ 2 ที่บ้านเลขที่ 74 อย่างรวดเร็ว ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้พยายามฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงอีก ซึ่งใช้เวลาประมาณนานกว่า 1 ชั่วโมง เพลิงจึงสงบจากการตรวจสอบเบื้องต้นยังมีบ้านข้างเคียงได้รับผลกระทบบางส่วนอีกจำนวน2หลัง ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 4 ครัวเรือน 13 คน ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใด ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งหลังเกิดเหตุได้มีหน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนจำนวนมากแห่มอบเงินและสิ่งของเพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง จากนั้นทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เร่งสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือโดยเร่งด่วนต่อไปค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษจับมือจังหวัดอำนาจเจริญพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้แกนนำหมู่บ้านขับเคลื่อนตามทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2565 ค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล บ้านเตาเหล็กหมู่ที่ 10 ตำบลเมืองหลวง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษจับมือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมยกระดับแกนนำขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในพื้นที่ ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชน ได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้เป็นแนวทางให้พัฒนากรไปสร้างความเข้าใจ ผ่านกระบวนการสร้างและพัฒนาผู้นำชุมชน เพื่อให้เข้าใจแนวพระราชดำริและขับเคลื่อนพัฒนาหมู่บ้านให้มีระบบการบริหารจัดการชุมชนแบบบูรณาการที่เข้มแข็งและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนให้มั่นคง ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมที่แต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกัน ด้านวิถีชีวิตวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ โดยมุ่งบริหารจัดการน้ำและปรับปรุงพื้นที่ด้วยโคกหนองนา ตามหลักทฤษฎีใหม่มาผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้านได้อย่างสอดคล้องกัน เพื่อความอยู่ดีกินดีมีสุขทุกครัวเรือนการอบรมแกนนำครัวเรือนพัฒนาพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาทั้ง2จังหวัดในครั้งนี้ ประกอบด้วยแกนนำของจังหวัดศรีสะเกษ 17 คน และจังหวัดอำนาจเจริญ 1 คน เข้าอบรมกับครัวเรือนต้นแบบของจังหวัดศรีสะเกษที่ประสบผลสำเร็จมาก่อน มาร่วมถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จริงในลักษณะครูพาธรรม ระหว่างวันที่ 13-17 ธันวาคม ภายในศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ของครัวเรือนนางพันนีต้อไทยสงบ้านเตาเหล็กหมู่ที่ 10 ตำบลเมืองหลวง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขอชาวราศีสไลด์รักษาประเพณีแข่งเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นประเพณีลุ่มน้ำเสริมท่องเที่ยวค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่บริเวณลุ่มน้ำมูลด้านหน้าที่ว่าการอำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแข่งเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2565 ซึ่งทุกปีกำหนดจัดต้นเดือนตุลาคมของทุกปี แต่ปีนี้ประสบภัยน้ำท่วมต้องเลื่อนจัดงานออกไป เพื่อส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีการแข่งขันเรือยาว พื้นฐานวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำและศรัทธาในพระพุทธศาสนา ซึ่งมีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนท้องถิ่น โดยมีนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้การจัดงานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นประเพณีที่สืบทอดต่อเนื่อง เพื่อบวงสรวงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มแม่น้ำมูลที่ชาวอำเภอราศีสไลยให้การเคารพสักการะมาตั้งแต่บรรพกาลเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้อยู่คู่กับชาวอำเภอราศีสไลยพร้อมจัดประกวดธิดาแม่ย่านาง การจัดนิทรรศการสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ กิจกรรมรณรงค์แข่งเรือปลอดเหล้า การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นเซิงสนาย การแสดงดนตรีพื้นบ้าน ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ 14 แห่ง ตลอดจนภาคเอกชนร่วมกันจัดประเพณีแข่งเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้เป็นประเพณีส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอราศีสไลยตลอดไป พร้อมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เชิดชูให้ชาวราศีสไลยรักษาประเพณีแข่งเรือยาว ให้เป็นประเพณีท้องถิ่นคู่ลำแม่น้ำมูลอย่างแท้จริงค่ะ ผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 14 ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษและสคบศรีสะเกษพร้อมทั้งชื่นชมและเน้นย้ำให้รักษามาตรฐานการให้บริการเพื่อประชาชน และสนับสนุนให้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อก้าวสู่ศูนย์ราชการสะดวกระดับความเป็นเลิศ และต้นแบบให้แก่หน่วยงานอื่นค่ะ ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษนายพิคเนต ตะปวง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 14 พร้อมคณะ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษและสคบประจำจังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC ในระดับก้าวหน้าสีเงิน พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่โดยนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษและนายตำรวจเวรประจำศูนย์ดำรงธรรมจากตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษร่วมให้การต้อนรับสำหรับภารกิจการตรวจเยี่ยมข้างต้นถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางปฏิบัติที่นายพิคเนต ตะปวงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 14 ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องคือการตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานศูนย์ดำรงธรรมและสคบ.
เนื่องจากเห็นว่าภารกิจของหน่วยงานดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการบริการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยได้มีการเยี่ยมชมบริเวณศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษจุดให้บริการต่างๆ จุดปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ พร้อมฟังบรรยายสรุปและซักถามข้อสงสัย ซึ่งนายพิคเนต ตาปวงได้ชื่นชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษและเน้นย้ำให้รักษามาตรฐานการให้บริการเพื่อประชาชน พร้อมทั้งได้ให้ข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงานและสนับสนุนให้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด เพื่อก้าวสู่ศูนย์ราชการสะดวกระดับเป็นเลิศและเป็นต้นแบบให้หน่วยงานอื่นต่อไปค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษเปิดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยประจำปี 2565 พร้อมมอบเกียรติบัตรหน่วยงานที่ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสหน่วยงานภาครัฐค่ะ ที่ห้องประชุมศรีพฤกษ์เทศวนชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานมอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่มีผลผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 ITA Award 2022 โดยจังหวัดศรีสะเกษมีหน่วยงานที่มีผลการปฏิบัติงานผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 102 หน่วยงาน โดยมีหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในระดับ AA จำนวน 13 หน่วยงาน จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการผลักดัน การดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริต และการประพฤติมิชอบจังหวัดศรีสะเกษและเป็นประธานเปิดกิจกรรม งานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย วันที่ 9 ธันวาคม 2565 ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ไม่ทำไม่ทนไม่เฉย รวมไทยต้านโกง พร้อมนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมรับชมการถ่ายทอดสดการจัดงาน วันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย จากส่วนกลางผ่านแฟนเพจสำนักงานปปช.และสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ซุนเฮงพลาซ่า ห้างสรรพสินค้าที่อยู่คู่คนศรีสะเกษพบสินค้าราคาถูกใกล้บ้านคุณ โทร 045 620 530-4 หันษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หันษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 085 495 0835
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ Baby ลดพุงลดโลก